วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะสำหรับช่วงคิดถึงคุณจังกับ jay C สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะวันนี้มีใครมาด้วยเนี่ย
สวัสดี สวัสดี
เดี๋ยวคนนึกว่าเป็นลูกสาวหรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นหลาน
หลานนะคะ เป็นหลานสาว อายุเท่าไหร่แล้วคะ เอ๊ะ
How old are you?
เอ๊ะ
อังกฤษต้องอังกฤษอะ
How old are you? How old?
How old are you? How old are you? อาย How old are you?
Still sleepy.
No เขาไม่ยอมตอบ
เอาไม่เป็นไรจับมือกันไว้จับมือกันไว้ก่อนนะ
เขา 3 ขวบแล้ว
3 ขวบแล้วโอ้ตัวโตเหมือนกันเนาะ3 ขวบตัวใหญ่ตัวโต อ่ะคุยต่อเมื่อวานนี้เราคุยค้างเอาไว้ว่า jay C กำลังออกอัลบั้มชุดแรกมา แล้วก็กำลังถือว่ากำลังดังเลยแหละกำลังมาแรงอู้หน้าตาดีเล่นดนตรีดีร้องเพลงเพราะ แล้วก็ตัดสินใจไปดูคุณแม่ที่ป่วยเป็น
จริงๆแล้วตอนนั้นคุณแม่เขาเสียแล้ว
มะเร็ง
แล้วก็ตัดสินใจไม่เล่นแล้ว
อ๋อเหรอ เพราะคือตอนนั้นเราเสียใจใช่ไหม
ใช่เราแบบ depressed เราแบบไม่อยากเล่น
ชีวิตเปลี่ยนเลยไหมคะ
ใช่เปลี่ยนก็ไปฟิลิปปินส์แล้วก็แบบว่าไม่ได้อยู่เมืองไทย
แล้วพอไปที่นู่นแล้วเราไม่คิดถึงหรอว่า อาจจะได้กลับมา คอนเสิร์ตหรือมาหาแฟนๆเพลง หรือตอนนั้นคือ
ก็ไม่ได้คิดเลย แต่ว่ามีครั้งหนึ่งอะ ที่ผม กำลังคิดอยู่อะว่า ไม่ได้คิดเลย เราไปดูหนังหนังหนึ่งอะ ที่มีแองเจลิน่าโจลีแสดง รู้สึกว่าชื่อ Wanted อะ
Wanted
เคยดูไหมครับ
เคยได้ยิน
ใช่แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งอะ เขาพิมพ์ชื่อเขาทางเน็ตอะเหมือนชีวิตเขาไม่มีค่าไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นอะเขาก็ลองดูว่ามีคนตามหาเขาหรือเปล่าทาง ตามหาทางคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย พิมพ์ออกแล้วไม่มีอะ ผมก็เลยแบบเฮ้ยลองทำแบบนี้บ้าง
ดูซิว่าแฟนคนไทย
เออ มีใครแบบตามหาผมหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ประมาณ4 ปีที่แล้ว
4 ปีที่แล้ว
ประมาณอย่างเงี้ย เราก็เลยลองดูลองพิมพ์ดูตอนอยู่ฟิลิปปินส์นะ ลองพิมพ์ดู JC
JC
แล้วก็เห็นมีคนคิดถึง เขาก็บอกว่าแล้วก็แบบเฮ้ย เราทำอะไรผิดหรือเปล่าทำให้เขาคิดถึงผมเขาคิดว่าผมหายไปไหนก็ไม่รู้ไง คือแบบคิดถึงแบบว่าทำไมอยู่ดีๆก็หายไปแต่แบบไม่รู้เลยอยู่ที่ไหนแบบ เป็นห่วงอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ เราทำอะไรผิดหรือเปล่าเราก็เลยพยายามที่จะติดต่อให้ได้ พยายามที่แบบว่าคุยให้ได้ตอนนั้นเขามีพวกไฮไฟว์อยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมก็ได้คุยบ้าง บางคนอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเอออยู่ไหนผมอยู่นี่นะผมสบายดีไม่เป็นไรนะกำลังเล่นดนตรีอยู่ ผมก็เลยได้ความคิดเดี๋ยวไปเมืองไทยบ้าง ไปเยี่ยม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีคนตามหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อื มแต่ช่วงที่กลับไปฟิลิปปินส์น่ะช่วงนั้นถือว่าตอนนั้นนี่กำลังแบบโอ้โหบูมบูมเลยนะกำลังแบบแรงเลยแล้วเรารู้สึกไหมว่าเราคิดหรือเปล่าว่าเราจะไปอยู่ฟิลิปปินส์เลยหรือคิดว่าแค่อาจจะไปพักใจแล้วกลับมา
เพราะ ไม่ผมไม่ได้คิดที่จะมาเมืองไทยเลยเพราะตอนนั้นผมจะเริ่มได้นิมิตมาแบบว่า
ได้นิมิตคืออะไร
ผมจะนอนผมจะมี vision คือมีนิมิตมีความฝัน
อืม
ที่เข้ามาในตัวผมเอง
อืม
มีครั้งหนึ่งที่แบบว่าแบบ ผมจะใช้ชีวิตอยู่อเมริกานะ
อืม
อยู่ที่อื่นนะผมก็เลยแบบว่า เตรียมในเรื่องนี้ไงผมไม่ได้คิดที่จะมาเมืองไทยเลย ผมเตรียมที่จะเข้าอเมริกา
อ๋อ อืม
เพราะว่าผมจะได้
อืม
vision นิมิตอะไรอย่างนั้นตลอด
อืม อืม อืมอืมแล้วยังไงแล้วตกลงได้ไปอยู่อเมริกาไหม
ไม่ได้อยู่ก็สุดท้ายก็กลับมาเมืองไทย
อ๋อก็อยู่ฟิลิปปินส์โอ้โอเค
ใช่เพราะว่าตอนนั้น
โอเคไหมลูกอ่ะเดี๋ยวอันนี้อ่ะ ปิดไว้โป๊ะ
ก็สริยาไง แม่เขาท้องแล้วจะคลอดไงใช่ไหม
อ่า อ่า อ่า
เราก็เลยคิดที่แบบว่า เซอร์ไพรส์อ่ะ
อ่า
ไม่บอกคุณแม่เขาเราจะมา
อืม
เขาจะคลอดเมื่อไหร่ใช่ไหมเราก็บอกว่าเออมาเยี่ยมสักอาทิตย์หนึ่ง
อืม
เราก็มาอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมสุดท้ายก็แบบมีคนตามหาเยอะเจอคนนั้นเจอคนนี้อยากให้ผมมาอยู่ต่อเพื่อทำอัลบั้ม
อืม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 
ผมก็เลยตัดสินใจมาอยู่ต่อ
อ๋อ
แล้วมาทำอัลบั้มสอง
อืมแสดงว่าคนนี้เป็นหลานคนแรกเหรอฮะ
ใช่ครับ
อืมเห็นไหมนี่คุณเรียกคุณน้าหรือคุณลุง
นะ
<laughs> นี่อันนี้คุณป้าอันนี้คุณน้าเขากลับมาอยู่เมืองไทยอ่ะ because of you you know เนอะโอ้พยักหน้ารักไหมรักน้านะเจซีไหม รักเปล่า รักนะเจซีไหม ก็แสดงว่าตัดสินใจมาอยู่เมืองไทยถาวรเพราะหลาน เพราะหลานสาวคนสวย
ใช่
<laughs> ตอนนี้ยังมีฟอร์มอยู่นะอืมเฮ้ย
แต่ก่อนที่จะ
อ่าฮะ
ไปจาก เมืองไทยก็ เราก็เริ่มแบบนอนแล้วก็แบบ
คิดแล้ว
มีความฝันอะไรที่แบบว่า เข้าไปที่ผมแบบว่าแบบ เหมือนจากเบื้องบนอะ
อ๋อจากเพิ่ม
ได้ ใช่ใช่ได้ยินเป็นเสียงมีพลัง มีพลังมีอำนาจมาคุยกับผมว่า
อืม
ตอนนั้นนะผมเริ่มแบบทำตัวแบบไม่ค่อยดีเริ่มแบบว่าแบบไม่ค่อยสนใจชีวิตอะไรเงี้ยน่ะ ก็เลย
แล้วก็ยังเสียใจเรื่องคุณแม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
แล้วแบบเริ่มแบบ มีเสียงเข้ามาเหมือนพยายามที่จะ
อื มอืม
wake up wake up call อะ
อืม
เสียงมีอำนาจว่าแต่ภาษาอังกฤษนะ jay C เรียกเป็นชื่อเลยเขาว่า your songs are good ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ jay C เพลงคนดีนะ
อืม
แล้วก็ตื่น แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มแบบเปลี่ยนชีวิต
อืม
เออเลยประมาณอย่างนั้นนะ
เหรอ
อืม
เออก็แปลกดีนะ
อืม
<laughs> มันก็ไม่น่าเชื่อแต่ก็ <coughs> ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่าเจซีแบบมีโลกส่วนตัวมีจินตนาการมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีคนเราเวลา depress คือเหมือนกับเสียใจในหลายๆเรื่องบางทีชีวิตมันไม่อยากทำอะไรแต่ถ้าเกิดมันไม่อยากทำอะไรเลยสักอย่างเดียวบางทีมันทำให้ชีวิตเหมือนกับไม่มีค่าเหมือนกันเนาะ
ใช่
ใช่ไหมคะเป็นอยู่นานไหมอะ
ก็ ไม่ก็มาอยู่ที่ฟิลิปปินส์ก็เริ่มแบบมีนิมิตมี vision ไงฮัลโหล
เริ่ม เริ่มมีแบบว่าเริ่มมี
ใช่ว่าเออต้องไปอเมริกานะ
เริ่มมีใจที่อยากจะออกไปแล้วนะ
ต้องไปอเมริกานะต้องมาเจอคนนี้คนนั้นนะ
อืม
เราก็เลยเริ่มแบบ ทำตัวแบบ ต้องเตรียมอะต้องเรื่องภาษาอังกฤษเรื่องอเมริกาที่ไหน
อืม
history ของอเมริกาแผนที่
คืออยากท่องเที่ยวเดินทาง
ผมท่องเลยอะว่าฮาวายที่ไหนผมท่องว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเมืองเหลืองอะไรเงี้ยผมรู้หมดอะ
เออเออ
อะไรประมาณอย่างนั้นแหละ
เออ
ผมก็ต้องท่อง ผมก็เตรียมไว้
เออ
สุดท้ายก็ไม่ได้ไปก็อยู่เมืองไทยก่อนอาจจะแบบว่าต้องอยู่เมืองไทยก่อนก็ได้ก็ไม่รู้
เออ อืมแล้วช่วงที่ไปอยู่เมืองไทยทำอะไรบ้างคะ
ก็ทำอัลบั้มอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้ทำอัลบั้มอยู่
อัลบั้มใหม่
แล้วมีไปเล่นตามที่ต่างๆไหม
ก็เล่นร้านเพื่อนเพื่อนบ้าง
เขาจำได้ไหมเขาจำ jay C ได้ไหม
ก็แปลกอะ ผมมาเล่นแจมแจมที่หนึ่งใช่ไหม เขาบอกว่าโหแบบเขาก็แบบรู้สึกแบบ
อืม
เซอร์ไพรส์อะเพราะว่า
จ้าเอ๋เออ
ก็จับมือได้เปล่า
อืม
ก็ shake hand หน่อยจับมือ
อืมเฮ้ยจับนี่นี่นี่
บอกว่า คุณเป็นคนแรกที่เมืองไทยที่ร้องเพลงแบบ jay C ได้
เออไม่รู้ว่าเป็น jay C เหรอ
ใช่ฮะเราก็บอกว่าเอ้ยอะไรอ่ะ
เออ
แล้วก็คือ jay C เนี่ย
เออ
คือประมาณอย่างนี้แหละตลกดีอ่ะ
เออ
แล้วก็มีแบบ
อ๋อ
เกือบแบบมีเรื่องด้วยนะเหมือนแบบว่าแบบ
อืม
เฮ้ยมาอ้างว่าคุณเป็น jay C เหรอ
อืม
อะไรเงี้ยคุณเมาหรือเปล่าเนี่ย
เออ
คุณไม่ใช่ jay C นะ
เออ
jay C เป็นคนที่เราแบบว่าชอบมากนะคุณไม่ใช่
อืม
jay C อะไรเงี้ย
เออ
เราก็บอกเอ้ย
พอหายไปนานไงหายไปแบบว่าอูไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยไม่มีใครรู้เรื่องเลยว่าอยู่ดี jay C หายไป แล้วก็เออสมัยที่ออกอัลบั้มก็ผมยาวฮิปออกฮิปปี้หน่อยๆนะ
อืมประมาณอย่างนั้นแหละ
อ๋อยาว เอาละก็ตอนนี้ก็คือถือว่าอยู่มาอยู่เมืองไทยถาวรแล้ว
ใช่ขนมทำอยู่
อะไรนะลูก
ไปไหน
ไปไหน ไปไหนบอกป้า
กลับบ้านเหรอ
กลับบ้าน <laughs> Wanna go home? Wanna go home? She wants to go home. Go to the toilet. Go home. Go home. Okay. We take you home soon นะ โอเค อีกวันหนึ่งวันนี้วันพฤหัส go home วันศุกร์ <laughs> ไปแล้วเหรอ เดี๋ยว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  โอ้โห ต้องพูดคำหนึ่งก่อนสิคะ สวัสดีค่ะก่อนแล้วให้ไปนะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะที่กล้องก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะก่อนด้วยลูก พูดด้วยลูก สวัสดีค่ะ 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 เร็ว แน่ กล้องอยู่นู่นอ่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวให้ไปจะจบแล้วนะตอนนี้ก็เลยตัดสินใจอยู่เมืองไทยถาวร
ใช่ถาวรไม่ว่าอะไรครับ
ถาวร permanent permanent
ก็อยู่จึงทำอัลบั้มให้เสร็จ มีของเล่นใหม่ เหมือน iPad เลยอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่ลูกฮัลโหล ฮัลโหล แกล้งเด็ก ยิ้มคงงง อ่ะก็อยู่เมืองไทยถาวรคืออะไรอธิบายแล้วนะ
ถาวรคือ permanent
เออ permanent ถาวรไหม
ก็ทำให้อัลบั้มเสร็จก่อนแล้วค่อยคิดใหม่
อ๋อแต่ตอนนี้แล้วพอ จากฟิลิปปินส์มาเมืองไทยเราได้บอกคนที่ฟิลิปปินส์ไหม
ว่า
ว่าเราจะมาอยู่เมืองไทยเพราะว่าเล่นดนตรีอยู่ฟิลิปปินส์ใช่ไหมช่วงที่หายไป
ใช่ใช่ ตอนนั้นผมมีงานอยู่ที่ฟิลิปปินส์ก็ทำงานอยู่นะผมก็ต้องลา
อืม อืม
เพราะว่าผมคิดว่าอยู่เมืองไทยสังสรรค์กว่า
อืม
แล้วแบบ มีคนตามหาผมเยอะกว่าผมก็เลยตัดสินใจ ก็เลิกที่นั่นเลิกงานที่นั่นก่อนแล้วมาอยู่ต่อที่นี่
อืมฟิลิปปินส์ทำงานก็คือทำเรื่องดนตรีใช่ไหมฮะ
ดนตรีด้วยแล้วก็ทำ
ดนตรีอย่างเดียว
ที่บ้านด้วยช่วยที่บ้าน
เอาอันนี้ไปได้ลูก โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปละเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้หนูมาอีกไหม พรุ่งนี้หนูมาอีกเปล่าคะ อารยาเอฮาเกต <laughs> ชมพู่ชมพู่พรุ่งนี้มาอีกเปล่า ชมพู่พรุ่งนี้มาคุยกับป้าเปิ้ลอีกเปล่า
กลับบ้านแล้ว
ไม่คุยแล้ว
ไม่คุยแล้วเหรอ
พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วเหรอโอเคงั้นขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันต่อนะขอบคุณค่ะ
ดีครับดีค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนลูก เอ้ยโอเคโอ้ยอย่างนี้ด้วย